เป็นไง โอ้โห standard นะครับ ไม่ยกไม่โหลดนะครับ แต่ใส่โช้คแบบ พร้อมยกได้นะครับ นี่ดีขึ้นสะพาน ดูไหม โอ้โหดูขึ้น เป็นไง เป็นไง ขึ้นไม่พักอ่ะ New Pajero ครับ ด้านหลังผมนี่ครับ มาจากสมุทรปราการนะครับ เป็นไง ไกลมาก บอกว่า เห็นหมีดำครับ ในเพจ โอ้ยหล่อมาก ขอแบบนี้ครับ แนวนี้ครับ V ศูนย์ F ศูนย์ แปด นะครับ ด้านหลังฮะ เดี๋ยวพาไปชมครับ เลือกเป็นล้อ วี เอฟ ศูนย์ แปด ครับ นี่สีดำเงานะครับ นี่แล้วก็ยาง Toyo เอฟ ที สาม ของห้าห้าสิบยี่สิบ ชุด Queen Series Standard ยกนะครับ ลูกค้าคันนี้อยากไปยกนะครับ ก็สปริงออสซี่ท่อ เจ ดี ซี คันเร่งไฟฟ้าด้วยคันนี้ครับ เดี๋ยวรอชมลูกค้าบอกว่าถอดกันโคลงนี้ออกให้ด้วยครับ บอกว่าตอนนี้แข็งกระด้างมากนะครับ ใส่โช้คดีๆแล้วคงไม่ต้องใส่ โอ้โหดูดิรัดยางโคตรหล่อครับ ครับปลอกกันสั่นเราก็ใส่เรียบร้อยพร้อมพ่นสี Queen Series ก็หล่อมากๆ sub tank ปรับแปดอยู่ตรงนี้นะครับ Pajero ปรับง่ายๆ สปริงออสซี่แบบนุ่มๆ ท่อ เจ ดี ซี ใส่ครับเรียบร้อยครับ หล่อด้วยแรงด้วยสูตรพลังเงียบจากพี่แอน ครับเช็ดยงเช็ดยางให้เรียบร้อย นี่ขนาดยังไม่ได้เอารถลงนะเนี่ย สีดำเงานี่มันเอาเรื่องนะครับ อืมครับตั้งสูตรให้เหมือนเดิมครับโอ้ยกับล้อสีดำเงา โคตรเอาเรื่องครับ เนี่ยทรงไม่โหลดนะ นี่ขนาดอยู่ในที่มืดนะเนี่ย แสงเย็นน้อยๆหืมยังหล่อขนาดนี้ มุมนี้ก็หล่อว่ะ นี่ลูกค้าใส่คันเร่งไฟฟ้าด้วย อี ซี ยู Shop อันนี้ลองฟังสูตรพลังเงียบดูครับ เอาเบอร์เจ โอ้ย เบาเว้ย คันเร่งนะ ไม่หรอกคันเร่งใส่คันเร่งไฟฟ้าไปด้วยเนี่ย เหยียบเป็นมา เหยียบเป็นมาเลย Pajero ใส่โช้คแบบ มันนุ่มนะเว้ยมันนุ่มแล้วแน่น
ขับดีมากเลยนะ
อืม
นั่งก็ดีขับก็ดี
มันมัน feel แบบนุ่ม นุ่มนวลอ่ะ แล้วก็หนึบ เออ Pajero อ่ะ เวลาสังเกตอะใส่โช้คหลายๆคันเนี่ย feel มันดีว่ะ ดูดิ โอ้โหคันเร่งโคตรเอาอะ ก็คือพวงมาลัยแบบ ไม่ค่อยสถานเลยเว้ย ดูดิขึ้นสะพาน ดูไหม โอ้โหดูขึ้น เป็นไง เป็นไง ขึ้นไม่พักอ่ะ ดูดิคันเร่งแบบโอ้โหโอ้โห เย้เท่ เอาเรื่องอ่ะ ล้อเบาอ่ะ บอกเลย ยี่สิบ ล้อยี่สิบ แต่คันเร่งขับเหมือนล้อสิบห้า ล้อเบาอ่ะมันดี จบนะ เบา paddling พวงมาลัยก็เบา ราคาเลยแล้วกันนะครับ ราคาล้อเปล่า สี่หมื่นสองพัน ครับ โตโยยางเส้นละ เจ็ดพันสองร้อย โช้ค สี่เจ็ดหกเก้าเก้า นะครับ สปริงออสซี่ ราคานี้ ท่อ เจ ดี ซี เพี้ยนนะครับ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ ไม่รู้ได้ยินเปล่าเมื่อกี้ ท่อ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็คันเร่งไฟฟ้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะเช่นเคยครับ ชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ